เผยสเปคพร้อมราคา Galaxy A สามห้า ห้า จี ก่อนเปิดตัวเร็วๆนี้ ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีข่าวลือของสเปคเต็มและราคาของ Samsung Galaxy A ห้าห้า ห้า จี เผยออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดรุ่นน้องอย่าง Galaxy A สามห้า ห้า จี ก็มีข้อมูลเผยออกมาทั้งหมดตามมาแล้วเช่นกันครับ โดยเว็บไซต์ Android Headline ได้เผยสเปครุ่นนี้ว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Exynos หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ มีแรมให้เลือก หกกิกกับ แปดกิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปดกิกกับ สองร้อยห้าสิบหกกิก รองรับการใส่ micro SD card สูงสุด หนึ่งเทราไบต์ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดแปด เลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง และเลนส์ macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีเลนส์ทั้งหมด สี่ สีคือ Awesome Ice Blue Awesome Lemon Awesome Lilac และ Awesome Navy ครับ สมาร์ทโฟน Galaxy A สามห้า ห้า จี มีราคาเริ่มต้นในรุ่นแรม หกกิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก ราคาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท และรุ่นแรม แปดกิก มีราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ